ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ มาชมบรรยากาศช่วงเช้าครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ ที่ว่าช่วงผมได้ปล่อยงัวลงนะครับ แปลงหญ้าแพงโกลาครับ นี่ครับ ปล่อยลงในช่วงเทศกาลสงกรานต์เฮาครับ ก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับ ฝากพี่น้องชาวงัวเฮานะครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม นี่คือบรรยากาศช่วงเช้าครับ ก่อนสิปล่อย มื้อนี้ก็วันที่ 12 เมษาครับ เป็นมื้อคืนความสุขให้ลูกๆ งัวนะครับ งัวทุกตัวนะครับ 20 ตัว ผมก็สิได้ปล่อยลงแปลงหญ้าเบิดเลยนะครับ ผมสิปล่อยลงแปลงหญ้าเบิดนะครับ ทั้งสองคอก ทั้งสองด้านนะครับ เพราะว่าผมเตรียมหญ้าไว้ตั้งแต่เดือนมีนาแล้วครับ สูบน้ำใส่ ใส่ปุ๋ยไว้ให้เพิ่นได้กิน แบบนี้ครับ ต้องคืนความสุขให้เพิ่นนะครับ ก็เลี้ยงตามความรู้สึกของเจ้าของนะครับ เพราะว่าใจมันฮักแล้วครับ ครับ ใจมันฮักแล้วก็ต้องเลี้ยงต่อไปนะครับ เลี้ยงรอราคาล่ะพี่น้องเอ้ย เลี้ยงไปนะครับ สู้ไป ก็พอดี นี่ครับ ไอ้งัวตัวที่ตกสระนะครับ เพิ่นก็ได้คลอดลูกออกลูกแล้วครับ นี่กำลังนอน กำลังกินหัวอาหาร กินนมนะครับ คลอดแล้วครับ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่ ได้มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับ ฝากพี่น้องชาวงัวเฮานะครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่คือสายงัวต้นน้ำ สายพัฒนานะครับ เป็นลูกสาวนะครับ ลูกสาว เป็นลูกของเจ้าโทมาฮอคครับ นี่ครับ ลูกสาวของเจ้าโทมาฮอค เป็นบีฟมาสเตอร์นะครับ นี่ครับ บีฟมาสเตอร์มาผสมกับไอ้เจ้าบราห์มันเลือดสูงครับ แม่เพิ่นก็เป็นสายบราห์มันเลือดสูงครับ มัน F ก็คือ F3 F4 แหละครับ นี่ เป็นลูกสาวของเจ้าแจ็คพอตร้อยล้านครับ แม่เพิ่นน่ะเป็นลูกสาวของแจ็คพอตร้อยล้าน ก็เลยเอาบีฟมาสเตอร์มาใส่ครับ ออกคลอดแล้วครับ ได้ลูกสาวนี่ครับ นอนแล้ว เพราะว่าผมก็ได้ซอยเพิ่นได้กินนมนะครับ หลังจากกินนมเพิ่นก็ได้นอนนี่ครับ นอนแล้ว อยู่แบบนี้แหละครับ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกครับ งัวตัวที่ตกสระนะครับ นี่ ปลอดภัยแล้ว คลอดแล้วครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู่ทุกบาทย่างเด้อพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวว่าสวัสดีครับ